สวัสดีครับจ่านาจคนเดิมครับ วันนี้เราพานะครับมาเที่ยว นะครับเมืองจีนนะครับ เป็นน้ำตก หวังกั่วซูนะครับ เป็นน้ำตกที่ ใหญ่ที่สุดนะครับของเมืองจีนแล้วก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย เป็นอันดับ3ของโลกนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือรอ ในการซื้อตั๋วนะครับ เพื่อที่จะเข้าเดินทางเข้า ไปที่ บริเวณพื้นที่ของน้ำตกนะครับ ก็ นะครับเป็นการมาเที่ยวต่างประเทศนะครับ ที่เมืองจีนครั้งแรกนะครับ ที่จะต้องมา ดูธรรมชาติ น้ำตก นะครับ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนผัง แผนที่คร่าวๆนะครับนี่นะครับเป็นแผนที่ คร่าวๆ แผนที่คร่าวๆนะครับของน้ำตกนะครับ เที่ยวน้ำตกครั้งนี้นะครับ จะได้ชมบรรยากาศ แบบไหนครับ จะติดตามกันครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านขั้นตอนในการเข้าประตู เป็นประตูด่านที่2นะครับ ที่จะต้องสแกน QR code ในห้วงที่ มี โควิดไวรัสโควิด นะครับ ร่มที่ข้างล่าง นะครับ นี่ก็ ย้ำอีกครั้งนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดใน จีนแล้วก็เอเชียนะครับ ก็เป็นอันดับ3ของโลกนะทุกคน ก็ แฟนเพจYouTube นะครับ ก็ ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวขั้น
左边走啊，走左边。
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการสแกน
左边走，左边走，左边人少。这边走，这边人少，这边挺近的啊，这边可以。
นะครับ สแกนแล้วก็ผ่านเข้าด่าน นะครับ อ๋อรอตั๋ว นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอน ก็ยุ่งยากนิดนึงครับ ก็จะมีการ สแกน เดี๋ยวรอตั๋วครับ นะครับ สแกน บัตรผ่านเพื่อที่จะเข้า ไปสู่ด้านในครับ เราจะมีการสแกนใบหน้านะครับ เส้นทางค่อนข้างที่จะ เที่ยวพอสมควร นะครับ ตอนนี้ก็ผ่าน เส้นทางในการสแกนใบหน้าเพื่อที่จะเข้าไปสู่เส้นทางในการ เดิน ไปที่น้ำตกนะครับ
口罩，
เพื่อจะศึกษาเส้นทางนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงธรรมชาติ
祝您旅途愉快。
尊敬的游客，您好，为了您和他人的健康，请您戴好口罩，间隔1米以上安全距离，有序排。为了您和他人的健康，
นะครับ ตอนนี้ก็
请您戴好口罩，间隔1米以上安全距离，
จะ ขึ้นรถนะครับเป็นขึ้นรถบัส
有序排队乘车。
ขึ้นรถบัสเพื่อที่จะเดินทางไปที่น้ำตกนะครับค่อนข้างที่จะ
上车后，请系好安全带。行车途中
เขี้ยว
不要随意摘下口罩，
นะครับ การเดินทางไม่ใช่ง่ายๆครับ
禁止在车厢内进食。感谢您的配合，
โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วนะครับ
祝您旅途愉快。尊敬的游客，您好，为了您和他人的健康，请您戴好口罩。
ไม่เห็น อู้ย มันโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยนะ ยอดอะ
วิว ก็ลงจากรถนะครับรถทัวร์นะครับแล้วก็มาถึง พื้นที่จุดหนึ่งนะยังไม่รู้นะครับว่าจุดนี้ ทำอะไรนะครับ ยังไม่รู้ว่าจุดนี้ทำอะไรจะเข้าไปถึงเส้นทางของน้ำตกหรือยังก็ยังไม่รู้นะครับ ทีม ของพวกเราครับ เดี๋ยวโค้ดอีกนะครับ ก็จะมีเส้นทางนะครับเลาะ ไปตาม เส้นทางที่จะสวยนะครับ เดินเข้ามาบริเวณหน้าผาก็จะมีตัวอักษรนะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าอ่านว่าอะไร
ไอเรื่องไซอิ๋วอ่ะ
ครับ พระถังซัมจั๋ง
โอ้เอาโกโก้
เดินตามร่มครับเดินตามร่ม
เขาลงไกลอย่าง
เขาบอกว่าอย่าแซงร่มเขานะ
อย่าตามร่มนู้นนะอย่าตามร่มนี้
เดินตามร่มนี้ครับ
ร่มนี้หลงนะ
ก็เป็น เส้นทาง นะครับในการเดินไปที่น้ำตกนะครับก็จะมีก้อนหินมากมาย
แค่แว่นให้กินขาแล้วดู
อันนั้นพศอันนี้ทชป่ะครับ โทชาย เส้นทางก็จะ วกวนไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามร่องของหุบเขานะครับ ก็มีพื้นที่ที่ ถือว่าสวยนะครับ Sorry นะครับ เส้นทางก็จะมีหลายเส้นทางนะครับในการเดิน นะเราก็จะตามไกด์สาวอะไรต่อของเราไปนะครับ
不要他呀，这不呢？
就这样子啦。
我回来看没人。
我是不是要把
没办法，
แล้วเราก็มาถึง บริเวณทางเข้า ของน้ำตก หวังกัวซูนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เราไปที่ ก่อนหน้านี้เราก็ไปบริเวณด้านล่างของน้ำตกนะครับ ล่างของน้ำตก นะครับทางเข้า หลังจากเข้า ด่านที่ตรวจสแกนใบหน้าเราก็จะ ลงลิฟต์ไปนะครับลงบันไดเลื่อนครับ ก็ผม ต้องถอดแมสด้วยถอดแมสด้วย ตอนนี้ก็ถึงบริเวณ ใต้ด้านใต้ของน้ำตกนะยังเดินขึ้นไปอีกไกลนะครับยังเดินขึ้นไปอีกไกล
The biggest waterfall. Biggest waterfall.
Go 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 go.
Slow down, slow down.
Yeah. I want to run. <laughs> No, you can't. There are so many person here.
นะครับก็ เดินชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีสะพานลอยสะพานลอยก็จะเป็น ในส่วนของ พื้นที่ที่ เส้นทางกลับครับเดี๋ยวก็จะเดินลอด ถ้ำน้ำตกแล้วก็จะกลับมาที่สะพานลอย
是走哪一边？是走这边还是？直走哈。好，你带他们，我看着这个哈。
เขาไม่เข้าไม่เข้า เส้นทางนี้ เป็นทางกลับ วันเวครับวันเว เป็นทางออกวันเววันเววันเว เย่ โอเค ครับเราจะเดินตามไกด์สาวไปนะครับ ตอนนี้น้ำเสียงน้ำตกก็เริ่มแรงมาตอนนี้มองเห็น น้ำตก หวังกัวซูหวังกัวซู เย่หวังกัวซูโอเค ใช่เนาะ นี่นะครับเห็นน้ำตกหวังกัวซูแล้วโอ้โหนะครับ ใหญ่สวยงามดังคำล่ำลือจริงๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป จนถึงข้างบนแล้วก็ลอดนะครับ โอเคครับนะครับนี่เราก็มา ใกล้บริเวณน้ำตกเข้ามาทุกทีนะครับ ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทุกทีแล้ว นี่นะครับ สวยงามมาก ครับเราเข้ามาใกล้น้ำตก หวังกัวซูนะครับเป็นน้ำตกที่มีความ ยาวนะครับ คือไม่แน่ใจว่าเป็นความยาวหรือว่าเป็นความใหญ่นะครับแต่ก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับอันดับ 3 ของโลกนะครับ ครับวิว นะครับ ตอนนี้นะครับเราเริ่มเข้ามาใกล้น้ำตกขึ้นทุกทีนะครับ เริ่มเข้ามาใกล้น้ำตกขึ้นทุกที นี่นะครับ ก็บรรยากาศก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรองน้ำ นะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะ มีการมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องพระถังซัมจั๋ง นะครับผม นี่นะครับขึ้นมาใกล้จะถึงน้ำตก ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วครับโอ้โหใหญ่มากครับยิ่งอยู่ใกล้ นะครับ มีสายรุ้งนะครับ รุ้งกินน้ำนะครับ รุ้งกินน้ำ นะครับ เป็นอะไรที่ ถือว่าสวยงามนะครับ ครับ ดีเลยครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ สวยงามมากครับ นะครับเจอหน้ากันสักทีนะครับ เดี๋ยวมาติดตาม เราจะ เดินเข้าไปใต้ถ้ำของน้ำตกนะครับ ใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์เขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์นะครับ ศูนย์รวม ของน้ำตกแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณ ครับก็จะดูบริเวณนี้แหละครับ ทางที่จะลอด น้ำตกครับ นี่คือถ้ำนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามา บริเวณด้านในของน้ำตกนะครับ
แล้วตอนมันสร้างมันสร้างไง
<laughs> นั่นเลยครับ ต้องระวังหัวแล้วก็ระวังลื่นนะครับ
ระวังน้ำอย่างเดียวนะ
ระวังน้ำ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราชมวิวไปเรื่อยๆนะครับวิวบริเวณด้านใน
ลองมือถือเปียก
นี่นะครับ นี่คือบริเวณใต้น้ำตกนะครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด นะครับบริเวณใต้น้ำตกครับ เป็นวิวที่สวยงามนะครับ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะเราจะเข้าไปด้านในอีกนะครับ ถ้ำเฮงเจียครับถ้ำเฮงเจีย เป็น ทำอยู่ใน ภาพยนตร์ของพระถังซัมจั๋ง ย้อย นี่ก็ระวังหินนะครับ ระวังข้างบน นะครับ ภาพแสงอาจจะไม่ดีมากนะครับ เพราะว่าอยู่บริเวณในถ้ำตอนนี้เราก็ทะลุ นะครับทะลุมาอยู่ฝั่งหนึ่งเรียบร้อยนะครับขอปรับแสงหน่อย
上面落下来800至4个人有小鱼啊，这个太多了。
ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับ นี่แหละครับ ครับนี่บริเวณน้ำตกใกล้ๆนะครับ นะครับ
照顾好老人和小孩，保管好您的随身物品。
นะครับก็ มาถึงบริเวณ บนสุดของน้ำตกนะครับ ที่จะเป็นช่องทางของช่องลอดเป็นถ้ำระหว่างน้ำตกอีกฝั่งหนึ่งมาอีกน้ำตกอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้มาทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ดูเหงื่อครับ ยังไหว ตอนนี้ก็ เดินลงนะครับ เดินลง จาก ข้างบนน้ำตกเพื่อที่จะลงไปชั้นล่างนะครับ แต่ก็จะมีข้างหน้าจะมีวิวสวยๆให้เราเก็บอีก นะครับผม มีวิวสวยๆให้เราเก็บ ไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไผ่ของเขาตามที่ดูในสารคดีเนี่ยคือต้นไผ่พวกนี้เป็นต้นไผ่ยักษ์ที่จะเอาไปทำบ้านนะครับ เขาก็จะมีการลงชื่อเหมือนบ้านเราเลยครับ เซ็นชื่อไว้ กลับมาอีกครั้งก็จะมาดูชื่อตัวเองว่ามันโตขึ้นไหม นะครับ วิวก็เป็นถือว่าสวยงามตามธรรมชาติ ต้องหัว นี่ครับด้านอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกนะครับ ก็จะสวยงาม นี่นะครับข้างบนเห็นไหมครับเห็นตรงที่คนเดินคือบริเวณที่เราเดินผ่านมาแล้วนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับคือสวยๆแบบนี้ ครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาเที่ยวที่น้ำตก หวังกัวซู่หวังกัวซู่นะครับ หวังแปลว่าผลไม้สีเหลืองนะครับกัวแปลว่าผลไม้นะครับ แล้วก็ซู่ก็คือน้ำตกนะครับผม ก็มาถึงบริเวณสะพานแขวนที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มุมนี้ได้อยู่มุมนี้ได้อยู่ ต้องไปดูนู้นว่าจะเห็นไฟเห็นน้ำตกใกล้ๆนู้น
จะเป็นสะพานแขวนแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ไม่เห็นน้ำตกครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับ
เรียบร้อยรับ MK3 กลับบ้าน
ก่อนกลับก็แวะชมของฝากนะครับมาดูสาวๆหน่อย
拍得很好。
นะครับวันนี้ก็จบทริปนะครับ การเที่ยวน้ำตก หวัง กั่ว ซู่ หวัง กั่ว ซู่นะครับ นะครับจบแล้วครับ